ตอนนี้มาพบคุณพ่อนะครับเดินไม่ไหวแล้วนะครับท่าน
ไม่ไหว
ก็ค่อยๆคลานไปนะครับตอนนี้
กลัวกลัวล้ม
กลัวล้มนะครับท่านลุกเดินไม่ไหวเลยนะครับตอนนี้
ถ้าเดินนะเดินไหวอยู่แต่มันกลัวล้ม
กลัวล้มมันลื่นนะครับมันลื่น ค่อยๆไปเรื่อยๆพ่อค่อยๆไป
ตอนกลางวันเลย ตอนกลางวันได้พัก
คอยไปเรื่อยๆเพราะว่าขา <laughs> ซ่าแล้ว ขาเป็นซ่าแล้ว นี่เสือกอยู่
น้ำก็เบิดกินอยู่นี่
สามร้อยเมตรครับอาจารย์ถึงทางออกครับ
นี่นี่ ไปเลยอีกสามร้อยเมตร
ได้แล้วโอเค ใจไหมโยม คนเป็นลมแบบนี้เลยครับพระเป็นลม
โอ้ พระเป็นลมจุดไหนครับอาจารย์
อยู่ข้างบนครับเขาว่าจะมองให้แหละมันมี
ข้างบนนะ ครับครับ
ไอ้ทีมงานไอ้อุทยาน
ครับผม ตามเชือกไปเลยครับอาจารย์ ตามเชือกไปเลย ตรงตามเชือกไปเลย
อันนี้ขึ้นมารับบ่ครับ
ครับผม
มันไกลอยู่บ่บ่เนี่ย
ครับ
ถึงน้ำตกหรือบ่
ครับ นี่ประมาณสัก เจ็ดสิบเมตรถึงน้ำตกครับ แล้วข้ามน้ำตกไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตรถึงทางเรียบครับ
ประมาณกิโลนะ
เอา
ออกไปทางไหนพี่
ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับ อ่า ตอนนี้พี่ปีนะครับ หันหลังเดินนะครับ พี่ปีนะฮะ ไปแล้วครับ
พรุ่งนี้จะไปลงเขาอีกทีนึง
อ่า คุณโจ้มาแล้วครับ
ขอบคุณนะคะที่มาส่องไฟให้
อ่า สุดยอด ข้างหลังมีไหมโจ้
เพียบหรือเพียบ
เหลือเพียบนะ โอเค
ครับครับ
ไปพี่ปีไป
ไม่ต้องมาหัวเราะเลย หนาวนิด
ไปแล้วครับ
พี่ไปบ้าน
มองไม่เห็น